เดี๋ยวเราต้องทบทวนกลยุทธ์เกี่ยวกับหุ้นปันผลสูงสักนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ก็มีลูกค้าแนะนำบอกต่อแล้วก็เปิดพอร์ตกันค่ะ อืมจะได้ทบทวนให้กับอ่าลูกค้าที่เพิ่งเปิดพอร์ตใหม่แล้วก็เตรียมจะเก็บหุ้นปันผลสูงค่ะ
อืม ใช่ใช่มันเริ่มขึ้นมาแล้วนะ แต่มันยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เฉย
ใช่เริ่มจะเหลือ เริ่มจะเหลือตัวให้เก็บน้อยลงแล้ว เพราะว่าราคาเริ่มขึ้นมาแล้วจ้า
ๆอ่าแต่ยังขึ้นไม่เยอะแต่ว่าเราก็ไม่อยากได้ราคานี้เราอยากได้ราคาที่เราแนะนำ
อ่า อ่า เพราะว่าเวลาอ่าราคาลงมาแรงๆเนี่ยพี่เปียกก็จะโพสต์แนะนำให้กับลูกค้าในห้องหุ้นปันผลนะคะอืมจากนั้นคอนเซปต์ของหุ้นปันผลก็คือเราจะเก็บ
ครับ
อ่า อย่างน้อยอย่างให้ให้มีสักสามตัวในพอร์ตก็พอก็เลือกจากในโพยนี้ได้เลยค่ะอืม
ครับ
โพยนี้ก็จะมีหัวใจสำคัญก็คือเราจะคาดการณ์ปันผลให้มาจาก consensus นะคะ consensus คืออะไร consensus เนี่ยก็คือเขารวมบทวิเคราะห์จากทุกโบรกเกอร์มาให้นะคะ รวมทั้งพวกบูมเบิร์กด้วยค่ะ อืม ก็จะเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ จ้ะ แล้วก็เราก็คัดตัวที่ให้ปันผลสูงโดยที่เราจะเก็บอ่าจากเปอร์เซ็นต์ปันผลนะคะ ดูอย่างน้อยเนี่ยก็คือปีหนึ่งเนี่ยให้อัตราเปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
ครับ
เก็บแล้วแล้วเราก็ถือรอค่ะ โดยที่การเก็บเนี่ยเราจะมีการแบ่งสักสามไม้ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ บางตัวก็อาจจะได้ไม้เดียว บางตัวอาจจะได้สามไม้ครบแล้ว ครบแล้วก็ถือรอรับปันผลสูงไปเลยจ้า จะขายเมื่อไหร่ ขายก็ต่อเมื่อกำไรเนี่ยค่ะ ขึ้นมาให้มากกว่าปันผลสามารถพิจารณาดูขายได้เลยจ้า
อ่าระบุเป็นสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ครับสิบเปอร์เซ็นต์ขายๆก็ได้โอเค
อืม ใช่ระบบก็คือโอเค สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขายได้เลย แล้วขายแล้วทำอะไร ก็วิ่งออกไปอ้าปากตากแดดแล้วร้องว่าชโย <laughs> แล้วก็ค่อยกลับ
เพื่อเพื่อเพื่อ
เป็นผ้าอับ <laughs> ช่วงนี้ฝนตกเป็นผ้าอับต้องวิ่งออกไปอ้าปากตากแดด
เออ
ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวไหม แปรงฟันพี่แปรงฟันถ้าแกปากมีกลิ่นเนี่ยอย่าไปอ้าปาก
<laughs> อ่า <laughs> ก็ก็แปรงทุกสัปดาห์นะคะ
เออนั่นแหละปัญหาละ อ่ะคราวนี้นี่คือหลักการนะนี่คือหลักการในการเล่นหุ้นปันผลนะอ่ะคราวนี้ตัวที่เราเก็บได้ในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างครับ
อ่าสรุป ใช่ แบบว่า มาเลยค่ะ สัปดาห์นี้เดี๋ยวแบงค์ดูนี่ เอา อ๋อ อันนี้เป็นตัว consensus ที่
โอ้ยแม่ยาวมาเลยอืม
อ่า เอามาให้ดูว่า <laughs> กว่าจะได้มานะคะ
เออเออเอาเอาคร่าวๆคร่าวๆพอเพราะว่าคือแบบมันมันมันยากไปอ่ะ
ตาแทบปลิ้น จริงๆที่ส่งให้คือ
ไม่เอาตารางเมื่อกี้เนี่ยเอาตารางเมื่อกี้นี่แหละเพราะว่ามันมีราคาอยู่แล้วนี่
ปาบปาบอันนี้คือที่หามานะคะ ทุกวันนี้แบงก์ก็ตาเหลตาเขไปหมดแล้วจ้า
เออเออเนี่ยเช่น InTouch ลงมาไอไปเจอเคส อ่าอะไรนะ Stark เฮ้ยไม่ใช่ใช่ Stark เปล่าวะ ไม่ ไอทีวี
อ่าเคส ไอทีวีค่ะ
ไอทีที่มันลงมาเจ็ดสิบสองพอดีเลย ก็เก็บเข้าไป
อ่า
ไอ ที วี เนี่ยอาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ไม้ ใช่แล้วค่ะ
ส่วน ส่วนดิฟเนี่ย สิบสองจุดสาม เรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็
ค่ะ ใครที่ยังลูกค้าใหม่ก็สามารถเก็บราคานี้ได้เลยค่ะ
ใช่
อืม
อสังหาก็แลนด์เฮาส์ก็ราคาเก็บคือแปดบาทหกสิบใช่ไหม
แปดจุดหกค่ะ ที่เราเก็บกันมาแล้วค่ะ
เออตอนนี้ แปดจุดห้า ใครยังไม่เก็บก็เก็บซะ ถูกไหม
เนี่ยค่ะ
โอเค
ใช่สรุป สัปดาห์นี้เราก็จะมีตัวให้เก็บสักสามตัวนี้ค่ะ InTouch Diff Land and House ค่ะพี่เปียก
มีอีกมีอีก เค เค พี เนี่ยเราเก็บไม้ที่หกสิบสามตอนนี้หกสิบสองใครยังไม่ได้ซื้อก็ซื้อซะ
อ่า
อ่าโอเคนะ ท็อปเนี่ยเก็บที่สี่สิบสี่ rebound แล้วเราก็ถือไว้อย่างนั้นแหละครับไม่ต้องทำอะไร
อือหือ
นะโอเค
ปตท
ปตทสามสิบเก็บไปแล้วตอนนี้อยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบก็ ก็ซื้อไม่ได้ก็รอที่สามสิบต่อไป
ใช่แล้วครับผม Advance เก็บมาแล้วค่ะ
อ่า สองร้อยสิบตอนนี้สองร้อยสิบแปดยังลงมาไม่ถึงก็รอรอที่สองร้อยสิบนั่นแหละครับ
อือหือ แล้วก็ทิสโก้ค่ะพี่เปียก
อ่าทิสโก้เราเก็บร้อยบาทตอนก่อน X เราได้ปันผลไปเจ็ด
ได้ปันผลเจ็ดจุดเจ็ดห้า
เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า อ่าโอเคเสร็จแล้วเราก็ซื้ออีกไม้หนึ่งที่เก้าสิบเอ็ด
ค่ะ
อ่าโอเคเราก็เฉลี่ยเราอยู่ที่เก้าสิบห้า ตอนนี้มันเก้าสิบเจ็ด
ถูกต้อง
อ่ามันยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ขายถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขายก็แค่นั้นแหละครับ
ง่ายๆ สบายๆเอส
เออ
ซี บี
เอส ซี บี นี่ซื้อตรงร้อยบาทไปได้ปันผลไปแล้วใช่ไหมตัวเนี้ย
เก็บมาแล้ว ได้แล้วค่ะ
เออเสร็จแล้วมันก็ไม่ลงมาให้ซื้ออีกเลยตอนนี้มันอยู่ร้อยแปดมันได้กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าถึงร้อยสิบเราก็เอาพอร์ตเอา เอส ซี บี ขายไป
อ่า
โอเคนะ
ปูนใหญ่
เออปูน
เอส ซี ซี
เออปูนใหญ่เราเก็บสามสองห้า สามศูนย์สอง ตอนนี้มันอยู่ที่สามสามสี่ใช่ไหมนั่นน่ะ
ค่ะ
กำไร หกเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นถึงสามห้าศูนย์มันน่าจะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สามห้าศูนย์ สามหกศูนย์นั่นนะครับ อ่าเลยเราก็ขายอีกทีตอนนี้ก็ถือไว้ก่อนเพราะฉะนั้นสรุปตอนนี้ที่ซื้อได้มี InTouch เจ็ดสิบสอง บาท ไอ้ Diff สิบสองจุดสาม
ทิป เอา
Land and House แปดจุดห้า นี่เอาราคาที่ แล้วก็ เค เค พี ที่หกสิบสอง สี่ตัวครับวันนี้
อืม
สมมุติว่าไม่ชอบ
ค่ะ
สมมุติว่าไม่ชอบ ไม่ชอบเดี๋ยวเรามีอีกอีกอีกตารางหนึ่งให้ดู หรือไม่เราก็เราชอบตารางนี้เราก็รอตารางนี้เดี๋ยวมันก็ลงมาให้ซื้อเองครับ อย่างอย่าง InTouch เนี่ย อยู่ดีมันก็ลงมานะ เราก็ซื้อเข้าไปแค่นั้น
อ่า
อ่ะอ่ะเชิญเลยครับ
ต้องแล้วจ้ะ
พี่สรุปให้ละอ่ะต่อที่ยูเตรียมมาเลย
โอเค อันนี้ผ่านไปเลยนะคะ อันนี้ส่งให้กับลูกค้าลูกค้าก็ไปดูตัว ตัวพื้นฐานแล้วก็สรุปหน้าตาให้ว่าอ่า InTouch เมื่อกี้พี่เปียกสรุปไปแล้วค่ะ เจ็ดสิบสอง บาทค่ะ เดี๋ยวไปที่ ตารางอีกตารางหนึ่งซึ่งเป็นปันผลอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะจ๊ะ อ่าเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งหรือที่เราเรียกว่า Division หนึ่งก็ได้ค่ะ ก็คือเป็นเกรดที่รองจากหุ้นชุด
ครับ
เอ บี นะคะ ก็จะมีลูกค้าบางท่านสนใจชอบเก็บตัวปันผลชุดนี้ค่ะ
ครับ
อ่า แต่วีคนี้ ไม่ได้หุ้นแล้วค่ะพี่เปียก
โอเคขยับมา
เราก็จะมาสรุป
อ่าอ่าอ่า
ตัวหน้าตาที่เราเก็บกันมาค่ะ
อ่า โอเค อ่ะบ้านปูเก็บที่
มีสิบบาทกับ แปดจุดสอง ได้มาสองไม้ค่ะ เฉลี่ยราคา เก้าจุดหนึ่ง ค่ะตอนนี้ก็ขึ้นมา
ครับ
แปดจุดเจ็ด ค่ะ
ครับ
อือหือ มี เอ็กโก้ ค่ะ สองไม้เหมือนกันค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ค่ะ
ก็เท่าทุนอยู่
อ่า ราคาตอนนี้ก็โซน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม จ้ะแล้วก็
อืม
ที ยู ค่ะ ไม้แรก สิบสามหก ค่ะ พี่เปียกอืม
อืมอืม ตอนนี้ขึ้นมา สิบสามแปด
แล้ว
ก็ สิบสามหก ก็บิดไว้รอรอได้นะ ถ้าใครอยากชอบตัวนี้นะ
ใช่แล้ว ค่ะ
อ่ะ ต่อครับ
แล้วก็ราชบุรีค่ะ ราชบุรี ไม้นี้ยังไม่ได้ค่ะ จะไฮไลท์สีเขียวอ่อนเอาไว้ค่ะก็
โอเค เอามา
ได้ที่ สามสิบแปด บาทค่ะ ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้เปอร์เซ็นต์ปันผลค่ะ
ครับ
ตอนนี้ราคาขึ้นมา
ครับ
สามสิบเจ็ด สลึงแล้วอือฮึค่ะ
โอเคโอเค
จ้ะ บี เอ Lead ค่ะ ถ้าใครชอบ ก็รอยังรออยู่ค่ะ ยังไม่ได้หุ้นค่ะ
โอเค
อืม ค่ะ รอแถว สิบจุดห้า ก็ยังไม่ได้นะคะ ก็ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องรีบค่ะ แล้วก็มีชุด
ครับ
ชุด C กลุ่มอสังหาค่ะ ก็จะมี เอ พี กับ โอลิ ค่ะพี่เปียกค่ะ
ครับ ครับ
เก็บมาสองไม้แล้วค่ะ ราคาก็ rebound ขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เอ พีก็จวนขายได้แล้วนะ
อ่าฮะราคา ใช่แล้วค่ะอือฮึ
โอเค
โอลิก็ สี่เปอร์เซ็นต์ กำไรตอนนี้นะคะจ้ะ
ครับ
อือฮึค่ะ ก็ตัวนี้ก็ยังไม่ได้หุ้นค่ะ ธานีค่ะ รอแถว สามจุดหนึ่ง ค่ะ จะได้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
แล้วก็มี ที ที บี กับ เค ที บีก็ขึ้นมาแล้วจบไปไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ได้หุ้นละอืมไม่ได้ได้หุ้นละ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็น
คือเออคือเรากำไรแล้วขายไปแล้วนะครับ ไอ้ ที ที บี เค ที บี อะไรพวกนี้แหละ แต่ว่าเรา
ใช
เราก็มาตั้งรอใหม่ที่เดิมนะครับ
่ ค่ะ เอามาเป็น watch list เอาไว้ค่ะจ้ะ
อืมไว้ซีเอาไว้
อันนี้ทำสถิติเฉลี่ยย้อนหลังมาให้ด้วยนะคะ ไว้ให้ลูกค้าดูว่า โอเค เวลาที่ตลาดลงมาแรงๆ หรือเกิดวิกฤตอะไรก็ตามอะค่ะ หุ้นปันผลนะคะ เฉลี่ย เจ็ด ปีย้อนหลังเลยดูใน Trading View นะคะ ก็จะให้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะอืม
มีตัวเลขปันผลเฉลี่ยด้วยใช่ไหมนั่นนะใช่ไหม
ใช่ อันนี้ค่ะ ตารางไฮไลท์สีส้มเนี่ยค่ะเป็นเฉลี่ยค่ะ
อืม อันนี้ดีมากอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก
อ่า ค่ะ ก็มาจาก Trading View ค่ะ เฉลี่ย เจ็ด Trading View นี่จะให้ เจ็ด ปีย้อนหลังเลยค่ะพี่เปียก
อืมอืม
ก็เลยวีคนี้ก็เลยทำมาค่ะ ให้เห็นเปรียบเทียบให้เห็นว่า
อืม
ปันผลสูงที่เราคัดมานะคะ ตัวเปอร์เซ็นต์ปันผลหรือว่าเฉลี่ยแล้วค่อนข้างที่แบบเสถียรมากค่ะอืม
อืมอืม
โอเค ก็อันตัวปันผลสูงชุด เอ บี นะคะ ก็ทำมาให้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ
โอเคสรุปสรุปว่าในตารางนี้
ก็จะเป็น
ไม่ไม่ไม่ใช่ตารางนี้อีกตารางหนึ่งอ่ะอันนี้เราสรุปไปแล้วนี่เนาะ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เมื่อกี้ย้อนให้ดูตัวทำเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นปันผล เจ็ด ปีย้อนหลังราคาเฉลี่ยให้ดูด้วยค่ะ
อ๋อโอเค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 
จะเห็นว่าเนี่ยเสถียรมากเลยค่ะพี่เปียก
เออ
อืม โอเค อ่ะ วาร์ปกลับไปนะคะ เป็นมาสายวาร์ป
เออ เออไอเนี้ยไอเนี้ยไอนี่ไอคราวหลังไม่ต้องเอามาเลยนะไอตารางเนี่ยเก็บไว้ดูที่บ้าน
เดี๋ยว อันไหนคะ
นี่นี่นี่เปิดย้อนไปเดี๋ยวย้อนไป
อ๋อ ตารางตัวเล็กๆเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
เออ เออ
อืม
เก็บไว้ดูเองเก็บไว้ดูเอง
เก็บไว้เคี้ยวต้มแล้วก็เคี้ยวแล้วก็กลืนลงไป
เออไปดูเอง
ค่ะ เนี่ยค่ะ กลับมาที่หุ้นปันผลดิวิชั่นหนึ่งของเราเนี่ยค่ะอืม
ก็มี ทียู ถ้าจะบิดไว้ สิบสามหก ก็ได้ที่เหลือก็อาจจะจะยากนิดหน่อย
อ่าราคาขึ้นมาแล้วจ้า
นะโอเค อ่ะโอเค
ก็
เราเราไม่ต้องห่วงนะครับบางคนบางคนมันจะเป็นอย่างนี้แบงค์เอ่อเราสมมติเราให้ซื้ออ่ะเขาไม่ซื้อพอราคาขึ้นมาเขาก็จะถามว่าไอ้ขึ้นมาตรงนี้ซื้อได้ไหมตอบเลยนะครับซื้อไม่ได้ครับ
จบแล้ว อ่า ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้รอจ้าอืม
ไม่ได้ อืมเพราะไอ้ทำไมจะซื้อไม่ได้ก็เพราะราคาที่เรากำหนดเนี่ย
ค่ะ
มันไปเอาตัวเลขปันผลมาหารแล้วมันอยู่ประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเราก็ถึงจะให้ซื้อนะครับ
อืม
คือถ้าเราถ้ามันหุ้นมันไม่ไปไหนเราก็ได้ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับแค่นั้นแหละครับหลักของมันนะครับ อ่ะต่อครับ
ได้แล้ว อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตารางของหุ้นเติบโตกินคำใหญ่ค่ะ อ่า เป็นตัว ดี อาร์ นะคะ อ้างอิงพวกกองทุนต่างประเทศหรือหุ้นต่างประเทศค่ะ ตอนนี้ ตัวตลาดฮ่องกงก็เริ่ม เริ่ม rebound ขึ้นมาแล้วค่ะพี่เปียก
ครับครับครับ
ก็ไม่ได้สรุป week นี้นะคะ มีได้แค่ตัว ซี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ
อืมอืม
ซีเอ็นศูนย์ หนึ่ง อ้างอิง ถ้าใน Trading View แล้วเข้าไปดู สามหนึ่งแปดแปด ได้เลยค่ะ คืออะไร
อืม
เขาอ้างอิงไอตัวหุ้นในตลาด A share ของประเทศจีนนะคะ ตลาดเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นนะคะ สามร้อยตัวค่ะ อืม ค่ะ สรุป week นี้นะคะ ตัวกินคำใหญ่หุ้นแนะนำก็คือ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง ค่ะ แนวรับเก็บไม้แรก สิบเก้า บาทค่ะ พี่เปียก
ครับหุ้นหุ้นหลักๆของกินคำใหญ่เนี่ยเราอยู่ที่เวียดนามแล้วก็ในหุ้นจีนนะครับเป็นหลักเราจะเทรดผ่าน ดี อาร์ นะครับสามารถคีย์ได้ผ่านในสตรีมมิ่งได้เลยนะครับไอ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 ที่บอกมาเนี่ยครับจะเป็น Tencent แปดสิบ จะเป็นเอ่อบาบาแปดสิบเราซื้อได้หมดเลยเราก็จะลงมาเราก็ทยอยหลักหลักเหมือนกันเล่นรอบครับลงมาแล้วก็ทยอยซื้อ แต่เราจะถือไปจนกว่า เหมือนตลาดญี่ปุ่นน่ะ ตลาดญี่ปุ่นเขาขึ้นไปสุดเลยแล้วเราค่อยขาย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะกินเวลานานแค่ไหนนะครับถ้าใครที่ ถือไม่ได้ถือถือนานไม่ได้ก็ไปเล่นหุ้นปันผลดีกว่านะครับ ข้อสองเนี่ยในนี้มันมีปันผลด้วยนะอย่างบาบาแปดศูนย์มันมีจ่ายปันผลด้วยถูกไหม
ใช่แล้วค่ะ
เอ่อโบรกเกอร์จะส่ง
เร็วนี้
ส่งปันผลมาให้ลูกค้าใช่ไหม
นี่ ในสตรีมมิ่งจะขึ้นว่า เอ่อ ซี เอ เอ็กซ์ ดี นะคะ ทีนี้เราอยากรู้ว่าตัวปันผลได้เท่าไหร่นี่ ยกตัวอย่างนี้เลยค่ะ บี วาย ดี คอม แปดสิบ ค่ะ เพิ่งให้ปันผลไป เอ็กซ์ ดี ไปเมื่อวานค่ะ พี่เปียก เข้าไปดูใน Trading View ได้เลยค่ะ เราก็คลิกที่ตัว
อ่า
D-Doc เนี่ยค่ะ อ่า พอคลิกปุ๊บ ก็จะเด้งข้อมูลนี้ขึ้นมาเลยจ้า อ่า
ไอ้จุดศูนย์ศูนย์หกนี่คือคือบาทใช่ไหม
ก็คือ ใช่แล้วค่ะ
อ่าโอเค
อ่า ค่ะ แล้วก็ X ไปก็เมื่อวานก็คือคนที่ถือหุ้นอยู่ เมื่อวานก็จะได้ปันผลไป จ่ายเงินเมื่อไหร่ก็คือ สิบห้า กันยาค่ะ เนี่ยข้อมูลใน Trading View ค่ะ หาได้เลยจ้า
อืม
อืม
ซึ่งการเล่นไอ้พวก ดี อาร์ เนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้เน้นปันผลนะครับ เอาแค่ว่าไปสุดทางตรงไหนเราจะดูขายให้ แล้วใครที่ถือไว้แล้วอึดอัดเนี่ยตอนลงคือมันจะมีจังหวะลงอ่ะ แล้วรู้สึกอึดอัดอยากขายเดี๋ยวเราจะบอกจุดให้ว่าถ้ารู้สึกอึดอัดให้ขายตรงไหนแล้วก็เปลี่ยนไปเล่น พวกหุ้นปันผลหรือหุ้น เก็งกำไรหุ้นชุด เอ บี แทนนะครับ
เพราะเกมนี้เราจะ ถืออึดทนกินยาวๆไป อย่าง NetEase นะคะ ก็เริ่มให้กำไรมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ใช่ใช่
ตัว NetEase นี่ค่ะ
ไอ้นี่ก็จะ
อ่า
สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะไอ้ตัว เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง อ๋อเราไม่ได้ซื้อเว้ยเราซื้อไม่ได้เว้ย
ใช่ค่ะ เราเคยให้แนวรับไปนานมากแล้วค่ะ
อืมอืมอืมอ๋อโอเคแต่เราไม่ได้ตามดูนะ
สิบเอ็ดสี่ค่ะ
โอเคโอเค
ใช่ทีนี้แบงก์ก็เลยว่าเอามาให้หมดครบเลย จะได้เห็นครบถ้วนจะดีกว่าค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะ เออ เวเวลาเลือกก็อย่าเลือกหลายตัวนะครับเลือกเฉพาะตัวสองตัวพอนะครับ มีปันผลสักสองตัวมีกินคำใหญ่สองตัวก็ได้ในพอร์ตหรือจะ หรือจะเอ่อเล่นปันผลอย่างเดียวก็ได้จริงๆอ่ะมีคนถามเยอะว่าวิธีไหนเป็นวิธีที่เรา แฮปเอ่อเราเราพอใจแล้วเราก็ภูมิใจที่นำเสนอกับผู้ลงทุนนะครับก็คือการเล่นหุ้นปันผลไอ้ยี่สิบตัวของแบงก์นั่นแหละ ไม่ค่อยพลาดหรอกครับอันนั้นอ่ะไอ้นี่มันไอ้นี่มันมันก็ไม่ค่อยพลาดแต่ว่ามันต้องใช้เวลานาน โชคดีที่ปีที่แล้วเราใช้เวลาสองปีนะครับมันก็เลยได้ได้กำไรมาเยอะพอสมควร แต่ปีเนี้ยผ่านไปปีหนึ่งแล้วนะส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลยคือมันก็ต้องอดทนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อืมอ่ะผ่าน
อึดถือทนสีทนได้ ถ้าทนไม่ได้ไปเทรดหุ้นปันผลสูงเลยจ้า
อืม
อ่า
อืมอืม
โอเคนี่จบแล้วนะคะสำหรับตารางนี้
จ้ะจบ
อ่าโอเคสรุปนะคะสัปดาห์นี้ค่ะก็ถ้าใครชอบตัวหุ้นอ่าตัว ดี อาร์ ค่ะก็เป็น ซี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง ค่ะค่ะ ไม้แรกนะคะอันนี้ตาลายค่ะสิบเก้าบาทค่ะแนวรับไม้แรกจ้า
อืมอืมอืม
อืมค่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นกราฟค่ะที่ทำให้ดูข้างบนนี้ก็คือเป็นตัว ซี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง ค่ะแถวเนี้ยค่ะพี่เปียกโซนแนวรับสิบเก้าบาทค่ะไม้แรกค่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่แล้วก็ทำตัวอ้างอิงตัว ดี อาร์ ให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ โอเค อันนี้พูดไปแล้วอืมตอนนี้มาในส่วนของหุ้นกู้บ้างค่ะหุ้นกู้
อ่ะ ครับผม
ก็ ช่วงนี้หุ้นตลาดหุ้นกู้ก็ ดูเงียบๆนะคะ
ซบเซา ซบเซาหน่อย
<laughs> เงียบกิ๊บ
เออเงียบเงียบกริบหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็เอาแต่ความพอใจนะครับตามที่เราดูแล้วพอใจเราก็ดูหุ้นของบริษัทดูเรตติ้ง
อ่ะ
แล้วก็ตัดสินใจเอานะครับ
นะคะ ก็สำหรับที่มีก็มีตัวทาคุนิค่ะอายุสองปีค่ะพี่เปียก
อืมอืม
อายุสองปีสองปีให้ดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะอันนี้เขาเสนอขายแต่นักลงทุนรายใหญ่หรือ High Net Worth นะคะจ้า
ครับ
ระดับความเสี่ยงระดับแปดจ้า อ่ะ มีอีกตัวหนึ่งค่ะก็คือ Origin ค่ะตัวนี้ก็ทำอสังหาค่ะ ส่วนตัวนี้ชอบคอนโดการดีไซน์ของ Origin มากเลยอยากจะมีห้องเชือดสักห้องหนึ่งเหลือเกิน
อย่าเลยอย่าเลย
อ่ามาดู
มันอายุมากแล้วต้องต้องใจซื้อซื้อที่แถวปากช่องไว้ดีละ
โอ้แม่ อ่าชุดที่หนึ่งนะคะ
เอาเป็นที่ดินเอาเป็นที่ดินเอาเป็นที่ดิน
โอ้ควรไปที่ดินโอเค
อืม
มา หุ้นกู้ชุดที่หนึ่งอายุสามปีจ้ะก็ดอกเบี้ยประมาณ สี่จุดสาม ถึง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จ้ะ ส่วนชุดที่สองเนี่ยอายุนานกว่าหน่อย สี่ ปีค่ะ ดอกเบี้ยก็
ขยับมานิดนึง
สี่จุดห้าถึง สี่จุดหก
ใช่
ใช่ อันนี้เขาเสนอขายกับนักลงทุนทั่วไปเลยจ้า นะคะ
ครับผม สนใจก็ติดต่อที่แบงค์นี่แหละนะถูกไหมจะซื้อหุ้นกู้
ถ้าใครสนใจ ได้เลย ใช่ค่ะ อ่า นี้มีสิทธิพิเศษนี่สำหรับลูกค้าคนพิเศษจ้า ก็ตอนนี้ก็จะมีอ่าตัว ไลน์ Official Official ไลน์ ของหุ้นต่างประเทศค่ะพี่เปียก
ครับ
อ่า ใครที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ตนะคะ ก็สามารถเปิดพอร์ตให้ครบทุกผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่เราก็สามารถลงทุนกันได้ทั่วโลกเลยนะคะ
คือคือพี่จะบอกอย่างนี้คือพวกพวกเราที่เป็นนักทุนรายย่อยปกณขณะนี้
อืม
อยากให้มีบางพอร์ตบางส่วนเนี่ยไปเทรดต่างประเทศบ้าง เหตุผลเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อตัว จี ดี พี ของประเทศนั้นๆน่ะมันโตขึ้น ของเราเนี่ย จี ดี พี มันอยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มาหลายปีแล้วมันจะโตยากมันจะหาหุ้นเล่นยากแต่ถ้าไปอเมริกาไปญี่ปุ่นไปยุโรป เอ่อไป เวียดนาม ไปสิงคโปร์พวกนี้มันจะมีพอมีหุ้นหรือฮ่องกงเนี่ยมันจะมีหุ้นให้เราเลือกเล่นได้แต่ว่าเราอาจจะต้อง ใช้ความพยายามในการศึกษามันนิดนึงถ้าไม่ต้องอยากใช้ความพยายามมากเนี่ยก็สมัครเป็นสมาชิก ไลน์ โอ เอ ของบริษัทผมเนี่ยแล้วก็เปิดบัญชีไว้ ก็จะช่วยได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ข้อมูลครบเครื่องครบครันค่ะ โอเค นี่ก็สามารถเปิดพอร์ตออนไลน์ได้เลยก็จะมีหลายๆผลิตภัณฑ์ตามที่แจ้งมานะคะ อ่า ค่ะ เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือห้องไลน์บริการลูกค้าค่ะ ที่พี่เปียกได้ แยก เป็นแต่ละห้องให้เป็นตามสไตล์ ของนักลงทุน ซึ่งในนี้ก็มีห้องหุ้นต่างประเทศด้วยตามที่พี่เปียกแจ้งเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นทางเลือกเป็นโอกาสและทางเลือกค่ะ อืมค่ะ โอเค ก็ถ้าฟังแล้วคิดว่ามันใช่มันชอบมันโดนใจก็สามารถเปิดพอร์ตออนไลน์ได้เลยนะคะ หรือไม่แน่ใจเนี่ยมีค่ะ มีลูกค้าโทรโทรเข้ามาไลน์เข้ามาแล้วแบงค์โทรกลับจำเสียงแบงค์ได้บอกอุ้ยคุณแบงค์ตัวจริงเสียงจริง <laughs> บางบางท่านก็มีความกังวลนะคะว่าเฮ้ยอะไรใช่หรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้อ่า
เลอะ เออ เออ
ค่ะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ยังอยู่ไม่มีไม่หนีไม่หายไปไหนนะจ๊ะอ่า
เออ
ค่ะ อืม โอเค อันนี้ก็เป็นหนังสือค่ะ Hybrid Investing ค่ะ
ครับ
อ่า
ครับหมดแล้วหมดเลยนะครับรีบไปซื้อซะครับ
ก็ เอ่อตัวนี้มีเป็น e-book ไหมคะพี่เปียก
มีมีแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่ามันทำทำยังไงนะเดี๋ยวต้องถามแม็กดู แต่มีแต่มี
อ๋อแต่ มีนะคะเพราะมีลูกค้าสอบถามมาค่ะว่าลูกลูกค้าชอบแบบอ่านในใน
มีมี
อืม iPad อะไรเงี้ยค่ะโอเค
ได้ได้ก็ขอลิงก์ที่แม็ก แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าดู
อ่าสรุปนะคะมีทั้งหนังสือแล้วก็มีอีบุ๊กด้วยค่ะจ้ะ
ครับครับ
ก็ จบแล้วสำหรับอ่าไลฟ์สำหรับวันนี้นะคะ นอกเหนือจากนี้เรายังมีทีมงานแมงเม่าสำราญนะคะ ที่คอยดูแลแนะนำให้ค่ะ ก็ สามารถจะติดต่อเปิดพอร์ตได้นะคะ มีทั้งคุณไพศาลค่ะ แล้วก็น้องก๊อฟนะคะ ข้อมูลเบอร์ติดต่อหรือไลน์ก็สแกนหรือว่าโทรไปคุยได้เช่นกันจ้า นี่ โอเค ครบจบแล้วพอเดี๋ยวมีสองทุ่มอ่าพี่เปียกก็มี
อ่าเดี๋ยวสองทุ่มพี่มีไลฟ์กับหมอสองกล้องเออ
ไลฟ์ต่อนะจ๊ะ
นี่กะ
ค่ะ
ไลฟ์เสร็จนอนเลยใช่ไหมเนี่ยใส่ชุดเนี่ย
ยังค่ะยัง
แต่ก่อนนี่แต่ก่อนแรกๆก็มี prop เปิบอะไรเยอะดีนะหลังๆนี่เหลือแค่ชุดนี้แล้วนะ
ช่วงนี้
volume ไม่ค่อยดี
ยังดีที่ ยัง ยังดีที่ยังใส่อยู่นะคะ
เออเออ volume ไม่ค่อยดีก็ประมาณนี้แหละครับโอเค
ตามสภาพแต่ข้อดีคือตอนนี้ก็ถึงตลาดจะเงียบแต่ก็มีเวลาให้อ่านข้อมูลศึกษาหาความรู้ค่ะเออ
ตามสภาพ อ่าโอเคโอเคเอาละขอบคุณมากแบงค์ครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ